สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook แฟนเพจนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถามว่าไปไหนมาไม่ลงคลิปเลยไปทำอะไรอยู่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็เกิดวิกฤตนะคะ กับครอบครัวของพ่อปู่นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่นิดหน่อยก็เยอะอยู่นะ พ่อปู่ไม่สบายนะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ นี่นะคะ ภาพออกมาจากห้องผ่าตัดใหม่ๆกำลังเมายาสลบเลยนะจ๊ะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ ตกรางรถไฟนะคะ ขาขาดนะคะ ผ่าตัดประมาณรอบนี้รอบที่ห้าแล้ว คือวันนี้เลยค่ะล่าสุดนะคะ วันที่ห้านะคะ อยู่ในห้องผ่าตัดตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู นะจ๊ะ ผ่าตัดไปสี่รอบ ห้ารอบแล้วนะคะ ยังไม่หายนะ เป็นมานานแล้วนะคะ ดิฉันก็มาเฝ้าไข้บ้างนะคะ แล้วก็ไปทำงานบ้างนะ กิจกรรมของดิฉันก็เยอะแยะมากมาย เพิ่มพูนขึ้นเยอะมากๆนะ ต้องทำอาหาร เพราะว่าพ่อปู่อ่ะ ขาแตกกระดูกแตกขาขาดแล้วขาขาดนะ หัวแตกกรามแตกนะคะ ที่กรามกรามแตกเราไม่สามารถกินอาหารปกติได้ ไม่สามารถเคี้ยวข้าวได้ ดิฉันก็ต้องปั่นอาหาร ต้องทำน้ำผลไม้นะ อันนี้ผ่าตัดได้รอบที่ที่สี่กลับมาบ้านนะคะ อันนี้รูปนี้วิดีโอนี้กลับมาบ้านนะคะ เขากลับมาพักผ่อน ก็จะอยู่สภาพนี้เป็นหงอยๆเป็นหงอยๆเงาๆนะคะ ก็ดูแลกันไปจริงๆแล้วทุกคนถามว่าทำไมดิฉันไม่กลับไทย ดิฉันมีแพลนกลับไทยวันที่ สิบสาม กรกฎาคม เตรียมตั๋วเครื่องบินซื้อตั๋วเครื่องบินแล้ว เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุล่วงหน้าก่อนที่ดิฉันจะเดินทางเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะ เพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่เป็นไรช่างมันเถอะยังไงเราก็ต้องไป มันได้เวลาแล้วเราต้องไปเราซื้อตั๋วแล้ว ก็เลยกลับมาคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้สิ คนมันป่วยมันทิ้งไม่ได้เข้าใจไหมทุกคน คือเราเราเราไม่สามารถทำได้เราไม่เลวพอเราเราเคยอยู่กับเขามานานเป็นสิบปีนะ พอมีปัญหา แล้วจะทิ้งกันมันก็ไม่ได้ไงบางครั้งเราจะตัดสินใจในการใช้ชีวิตด้วยความคิดด้วยความรู้สึกของตัวเราเองมันไม่ได้บางทีมันก็แบบต้องเผื่อแผ่คนรอบข้างด้วยนะคะ ดิฉันก็เลยไม่ได้กลับไทยก็เลยติดแงกอยู่ที่นี่ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นกำลังใจให้พ่อปู่ดิฉันด้วยนะคะทุกคนจริงๆแล้วก็อยากไปแหละเก็บกระเป๋านู่นนั่นนี่คือทำงานคือจะไปแล้วอะมันเหลืออีกอาทิตย์เดียวอะเหลืออีกอาทิตย์เดียวชีวิตจะเปลี่ยนแล้วอะทีนี้มันไม่ได้ไงไม่สามารถทำอะไรที่มันเห็นแก่ตัวขนาดนั้นได้บางครั้งการใช้ชีวิตเราก็ต้องเผื่อแผ่คนรอบข้างด้วยนะคะ นี่นะคะไม้เท้าน้ำผลไม้แบบนี้คือต้องเตรียมนะคะเตรียมอาหารอ่อนๆทำซุปทำอะไรให้แกกินนะล่าสุดวันนี้ก็ตอนนี้อยู่บ้านแต่ตอนนี้ที่ดิฉันพากแล้วก็จะลงวิดีโอเนี่ยคืออยู่โรงพยาบาลอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะกำลังผ่าตัดอยู่รอบที่ห้านะคะ เอาเนื้อขาด้านในเพื่อที่จะมาต่อขาด้านนอกนี่นะคะ ก็โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากเป็นแค่นี้ก็รักษากันไปดิฉันก็จะอยู่ดูแลกันไปจนกว่าจะดีขึ้นน่าจะประมาณปีปีหนึ่งสองปีไม่รู้ประมาณนั้นนะคะทุกคนก็ดูแลจนแข็งแรงและหาย เป็นปกติใช้ชีวิตปกติได้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวดิฉันเองก็อยู่ทำงานต่อไปก่อนเนาะใจเย็นๆเนาะมันไม่รู้จะทำยังไงอะ่ะคือมันต้องช่วยกันมันต้องดูแลกันไปก่อนมันทิ้งไม่ได้แล้วเพราะปู่เขาไม่มีใครนะเขามีลูกเขาคนเดียวนะคะ ก็มีมีคนอื่นและมีครอบครัวแหละแต่ไม่มีใครมาดูแลไม่มีใครสนใจไม่มีใครแบบภาษาบ้านๆก็คือไม่มีใครดูแลแกนะก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเดี๋ยวมาเล่าต่อสู่กันฟังว่าเป็นอย่างไรบ้าง